ทำไมต้องเรียนแต่งหน้าใช่ไหมคะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า first impression ไหมคะ ความประทับใจแรกค่ะ บุคลิกหน้าตาดี เราแสดงความมั่นใจในตัวเอง ให้เขาเห็นเนี่ย ไม่ว่าเราจะติดต่องาน สมัครงาน หรือไปอีเวนต์ หรือไปออกงานต่างๆเนี่ย มันจะทำให้งานของเราอะค่ะ ประสบความสำเร็จไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการแต่งหน้าเนี่ย มันเข้าไปอยู่ในทุกๆโอกาสในชีวิตของเราเลยนะคะ การแต่งหน้าเนี่ยมันจะมีระดับของความเข้มข้น ละครเวที แต่งงิ้ว เห็นไหม แต่งงิ้ว แต่งนางรำ อะไรต่างๆ เพื่อการแสดง ก็ถัดมาจะเป็นการแต่งหน้าที่ความเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เช่นการแต่งหน้ารับปริญญา หรือการแต่งหน้าที่แบบเราไปสัมมนาไปประชุม การแต่งหน้าทางการต่างๆ พิธีกรอย่างเงี้ยค่ะ การแต่งหน้าที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการแต่งหน้า everyday look หรือแต่งหน้าไปทำงาน หรือแต่งหน้าในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะสโคปเนื้อหาการแต่งหน้าตัวเองวันนี้นะคะ ให้อยู่ที่การแต่งหน้า everyday look กับขยับขึ้นไปอีกนิดนึงก็ หกสิบ ไปจนถึง แปดสิบ นะคะ ในคลาสนี้นะคะ และไม่ต้องกังวลนะคะว่า เอ๊ะ แล้วจะแต่งได้ไหม ไม่เคยเรียนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่งได้แน่นอน เราจะไป step by step เนาะ set up เครื่องสำอางที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง แบบที่สองค่ะ เป็นการ set up เครื่องสำอางที่จะเตรียมติดตัวออกไปข้างนอก และอย่างที่สามนะคะ อิ๋วจะพามาดูนะคะว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยเขามีเครื่องสำอางที่ set up ไว้แบบไหนกันบ้าง อันนี้นะคะสามารถเป็นชุด starter ให้คนที่เพิ่งเริ่มที่จะแต่งหน้า มีทุกอย่างที่จะต้องใช้ในทุกขั้นตอนมาดูกันนะคะ ทีละชิ้นไปเลยนะคะ ลงแป้งฝุ่นหรืออ่าแตะแป้งพับเพื่อที่จะเอาแป้งเนี่ยนะคะลงไปที่หน้าของเรา แปรงอันนี้ใช้สำหรับการ contour หน้านะคะนะหลายคนใช้แปรงลงรองพื้นอ่าแต่บางคนชอบถนัดเป็นฟองน้ำแล้วแต่เลย แล้วแต่ความถนัดการทาปากในแบบใหม่เนี่ยเขาชอบปากแบบเบิร์นเบิร์นเบลอเบลอนะคะ ก็เลยใช้แปรงแบบพุ่มนี่แหละนะคะอ่าเอามาไว้ทาปากนะคะ แบบนี้ก็จะอ่า blend สีลิปสติกได้ดีนะ ถ้าเราใช้ everyday look เนี่ยนะคะ หรือว่าเราเพิ่งเริ่มแต่งหน้าไม่ต้องใช้ชุดแปรงที่เยอะมากมาย แค่มีแปรงตัวสำคัญสำคัญที่เอาไว้ใช้ในแต่ละขั้นตอนก็พอ สังเกตว่าแปรงยิ่งเล็กเนี่ยจะใช้กับสีที่มันยิ่งเข้มมากๆ แล้วก็ตัวที่สองนะคะ ควรที่จะต้องมีในโต๊ะเครื่องแป้งก็คือรองพื้น แนะนำว่าเราควรจะมีคอนซีลเลอร์ติดโต๊ะเครื่องแป้งไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าวันไหนจะมีสิวหรือวันไหนจะมีรอยแดง หรือว่า บางทีเราอาจจะมีฝ้าบางๆหรือกระส่วนที่ต้องการปกปิด ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่พูดมาเหมือนหลายชิ้นแต่จริงๆ สิบห้า ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็รวมกับชุดแปรง หนึ่ง ชุดนะคะ แค่นี้เราก็สามารถเริ่มแต่งหน้าได้แล้วนะคะ เพราะเรามีอุปกรณ์ครบทุกขั้นตอนเลยค่ะ